สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำผัดไทยนะคะ ผัดไทยวุ้นเส้นแบบโบราณนะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบก็จะเป็น กุ้งแห้งเต้าหู้แข็งหั่น หอมแดงสับสับค่ะ สับละเอียด ก็จะมีถั่วลิสงคั่วใหม่บดหยาบ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปิ๊บก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังต้องมีน้ำตาลทรายนะ เพราะต้องใส่สองอย่าง มีไชโป๊สับนะคะ ไชโป๊สับ มีน้ำมะขามเปียก วันนี้จะทำเป็นวุ้นเส้น มีไข่ ถั่วงอกขึงไฉแครอทแจมบ้างนิดหน่อยเพื่อให้สีออกมาสวยค่ะ แต่เราจะไปลงมือทำกันนะ มีน้ำปลา มี น้ำมันเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ กระทะใส่น้ำมัน ใส่เต้าหู้ลงไปเจียว ใส่หอมแดงลงไปค่ะ พร้อมกันเลย วันนี้ไม่ได้สับละเอียดนะคะ กลัวเพื่อนๆไม่เห็นนะ หอมแดงสับละเอียดนะคะ หอมแดงเริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้ว ใส่ไข่ค่ะ ประมาณนี้แล้วเราใส่เส้นลงไปเลย ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วไหมใส่น้ำตาลปี๊บจ้า ใส่ไชโป้ค่ะ ใส่กุ้งแห้งเลย ยังต้องต่อด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย เพราะว่าน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บรสชาติออกมาไม่เหมือนกัน แต่อย่าใส่หวานนะคะ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนเนาะ ใส่เลยค่ะ ใส่ชูรสรสดีแล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่นะคะ น้ำปลา เพราะว่าเรามีกุ้งแห้งกับมีไชโป้อาจจะเค็มนะเพื่อนๆนะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ ปิดไฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยตักใส่จานไปเสิร์ฟกัน